สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมท WarZ Sky-Z นะครับ นี่ ร้านสร้างตัวละครมีสามตัวนะครับ ตัวนี้ผมเติมมาได้วิ่งไวสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ตัวอื่นผมไม่แน่ใจ นี่คลังของนะ เติมร้อยห้าสิบได้อย่างละสามชิ้น เติมห้าสิบได้หนึ่งชิ้น ได้ จี ซี ด้วยครับ นี่แม็ก อันนี้แม็กเสียสอง จี ซี เดี๋ยวผมไปให้ดู จริงๆเอาถอดแม็กเอาก็ได้ครับ ระเบิดมีด แล้วก็เกาะหัว เสา นี่ครับ จี ซี จี ซี เขาไม่แจกครับ เขาแจกดอลลาร์เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่ครับปืน อันนี้ อันนี้ก็แรงครับ อันนี้ก็แรง เอาไว้ยิงคนโหดๆ damage ร้อยแปดสิบนะ แต่อันนี้มันแรงสุดสำหรับในปืน จี ซี แต่แม็กแพงจริงไม่ต้องซื้อครับ ถอดแม็กเอาก็ได้ครับ กล้องก็ซื้อกล้องเอาไว้ไปยิงกับ คู่หน้าไม้ระเบิด นี่ เกาะ เกาะเอาไว้ซื้อไอ้พวกเนี้ย เนี่ย อันนี้ก็เกาะแลเกาะโหด เอาไว้ยิงคนได้ กระเป๋าก็อันนี้กระเป๋าใหญ่สุดนะฮะ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์อะไรทุกอย่างให้ครับ นี่ก็ ยาซื้อซื้อสองอันนี้ แล้วก็ตู้ บังเกอร์ต่างๆเรียก map กันนะฮะ map ก็มีแค่นี้นะ ตอนนี้เพิ่งเปิดได้ประมาณสี่วันแล้วตอนนี้ safe zone เยอะสุดครับสำหรับ เต้นได้อะไรได้ พูดได้เลยไม่ไม่พูดได้ วิ่งวิ่งใส่ปืนเนี่ย สนุกมากครับ เต้นได้เนี่ย ตรงที่มีจุดอะครับ เนี่ยกด มีเสียงต่างๆ เต้นได้ กด เอฟ สิบ ซื้อของได้ครับ กด เอฟ สิบ ซื้อของได้ เนี่ย ผมไม่ชอบเล่นกับกล้องนี้ครับ เนี่ยแตกแตกเวลายิงแล้วก็จะมีเสียงขึ้นครับ เกือบตายแล้วมึง ออกมาดิแน่จริงก็ออกมาดิเอ้ย โอ้ยเกือบตายเกือบตาย นั่นน่ะพวกของแรครับนั่นน่ะ ของแร พวกซาบอท ยิงยิงเข้าหัวเม็ดเดียวติ่งตีนนะคะพวกของแรใช้ปืนเนี้ย ติ่งตีนน่ะแตกเลยยิงแตกเลย ยิงแตกเฉยเลย ของฟรีของฟรีผมชอบ อ้าว ตายเลย เวลาตายก็จะมีเสียงไอมานะฮะ หามากครับแบบนี้ แต่เวลาดิฟมันจะดิฟนานนะครับ มี skill ด้วยครับ มี skill ถ้าเราเก็บ เอ็กซ์ พี ประมาณ มี skill สร้างตัวแรกนะสาม skill มั้งครับ ได้สร้างตัวแรกได้ครบ skill ครบครับ ตัวที่สองผมไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจว่า skill ที่สองเป็นไง ตัวที่สองอะผมไม่ถึงสร้างตัวที่สองเนี่ย ผมได้สองพันสาม เอ็กซ์ พี แล้ว สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ